พ่อสมานครับ
ครับครับ
สวัสดียังมื้อเช้าครับคุณพ่อครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เมื่อเจอกันอยู่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอบ้านเขว้านะครับมื้อน่ะ
ครับ
พ่อสมานมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ครับมื้อน่ะ
มื้อวันที่10ติเหรอ
10 มิถุนายนนะพ่อเนาะ
ครับครับ แม่นครับ
อากาศก็เป็นครึมๆแล้วมื้อน่ะครับ
แม่นอากาศก็เป็นครึมๆจังว่า
ก็ยังสงฝนที่ตกนี่แหละ
ผมคิดว่ามันได้ตกอยู่
ครับก็พอได้ เข้ายังได้เกิดดีๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น
สมที่เพิ่นวานวันผายเพิ่นผายไปแล้วนะครับ
ครับผมก็บ่ทันได้
มื้อนี้พ่อสมานได้มาหลายปานใดครับมื้อน่ะ
เอ้ามื้อนี้ได้มา11ตัวติ
11ตัว
ครับ
ก็เป็นวัยรุ่นคือเก่า
แม่นครับเป็นวัยรุ่นคือเก่า
ครับก็มื้อนี้ที่เป็นโซนออกแดงก็มีแน่แล้วก็โซนเหลืองๆนะพ่อเนาะ
แม่นเหลืองก็มีแดงก็มี
ครับ
ปนกันมา
ราคาได้พ่อเอาเดี๋ยวให้พี่น้องได้รู้ราคาแน่พี่น้องเผื่อเพิ่นอยากซื้อหรือเพิ่นอยากขายเอาจังแดงนี่ตัวเท่าไหร่ครับนะ
ราคาก็ โอ้ แดงนี่ว่าเดียวน้ำเพิ่น19,000
19,000อันนั้นได้เห็นแต่นอกตัวขาวๆยกหัวขึ้นแล้วนั่นน่ะ
ครับ ตัวนี้
แล้วมีเขานะครับ
ครับมาเดียวมันเป็นแม่ลูกแล้วครับว่าเดียว39,000แม่เนี่ย
ลูกเป็นลูกผู้ลูกแม่
ลูกแม่ครับลูกแม่
ลูกแม่เดี๋ยวค่อยเบิ่งนะครับเด้อ
ว่าลูกแรกครับ
ลูกแรกตัวน้อยฟังพุ่นมั่งลูกอ่ะ
แม่นครับ
อยู่ไกลบ่ครับเอาบ่เป็นหยังพ่อเดี๋ยวค่อยเบิ่งนะพุ่น
ลูกมันเห็นแตหนา
ลูกอยู่ใต้ท้องเขานะหัวโล้นๆนะครับลูกเห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับ ลูกมันออกมาแล้ว
โผล่หน้ามาหน่อยนึงนะครับ
มาออกมา มา
เอาว่าเป็นหยังพ่อสมานบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเบิ่งผู้เด็กนี่เด้ตัวเหลืองๆที่ว่าก้มลงนี่เด้ครับ
โอ้ตัวเหลืองๆตัวเหลืองๆนี่18,000 ครับ
อยู่ใต้ท้องเขานะ 18,000นี่ได้เห็นแต่หน้าพ่อวออยู่ไหนครับ
ครับ เห็นแตหนาตัวนี้ผูน้อยครับ13,000
13,000เอาไปขุนนะพ่อเนาะ
แมน
นี่เด้ครับตัวสนตะพายแล้วนะสนเขานะ
อันนี้ 18,500ครับ18,500ครับ ตัวส่วนเขาเนี่ยตัวนี้
18,500 อีหลานี่เด้
ตัวนี้ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกัน
แมนครับ
เอาท้ายสองท้ายนี่ครับ
ท้ายสองท้ายนี่ตัวนี้19,000นะครับ
ครับหนังไงนี่ครับ
นางใหญ่23,000ครับตัว
เอาหนังขาวหรือปลาขาวครับนะ
ประมาณ โอ้นางเขาครับ
หนังขาวตัวสุดท้ายเท่าไหร่พ่อ
ครับตัวนี้ 13,500ครับ
13,500
แมนครับ
บ่มีฮอด20,000ดอกเด้อครับนะ เต็มที่ก็18,000นะพ่อเนาะ
แมนครับ
เนื้อหนังดีของเราอยู่แล้วนะ
เนี่ยหนังดีทุกตัวอยู่
รับประกันทุกอย่างนะพ่อสมานเนาะ
แมนครับได้ครับ
อาทิตย์นี้ก็พอได้ขายแล้วพ่อ
ก็พอได้ขายครับ
พอ20บ่ครับตั้งแต่เสาร์นี้จนฮอดเสาร์นี้ฮอดเสาร์ที่แล้ว
แต่ว่าขาดก็ดีขาดหน่อยครับเพราะว่าเขาไปเอาเราอยู่กับบ้านครับ
อ๋อสำหรับพี่น้องที่ไปหาพ่อสมานอยู่บ้านได้ครับเด้อ
แม่นครับ
บางทีอยู่ถึงรถพี่น้องก็อาจจะบ่สะดวกเนาะบ่มาน้ำนัด
ประมาณ แม่น
หรือว่าบ่สะดวกมาเบิ่ง
ครับ
เพิ่นก็เลยไปเบิ่งอยู่บ้าน
แม่นครับ
ส่วนเบอร์พ่อสมานนะครับเพื่อพี่น้อง อยากไป เลือกซื้อเลือกหาก็โทรหาพ่อเราได้ตามเบอร์นี้ได้ครับนะ0972389252อันนี้เบอร์พ่อสมานครับ ส่วนเบอร์ล่างนี่เป็นเบอร์ลูกสาวเรามีไลน์ด้วยครับนะ0967573435
ครับเบอร์นี้มีไลน์
บ้านพ่อสมานก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับบ้านนายอินแต่ง
ครับผมครับ
ตำบลภูแลนคาอำเภอบ้านเขว้าชัยภูมิห่างจากนี้จากกิโลพ่อจาก
ครับ เอาอยู่หลังอบตหลังอบตบริเวณค้านะครับเลยบ้านอยู่หลังอบตบริเวณค้าเราเข้าไป 3 โล
ตลาด พอ 10 กิโลบ่จากนี้ไปครับ
พอครับ
ประมาณแต่ว่าทางเล่นสะดวกนะพ่อเนาะ
โอ้ บ่ถึงดอกละบ่ถึง
ถนนดับยังดีลาดยางหมดแล้วครับ
แมนครับแมนลาดยางเบิดละ
สะดวกสบาย
หลังอบตบุแรงค่าขอบไปรถครับ
ครับผมเอาพี่น้องเคยโทรหาคุณพ่อแล้ว เมื่อนี้ก็เห็นหมานเด้อคุณพ่อสมานเด้อ
ครับผมครับ
ขอบคุณหลายๆคุณพ่อ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ห้อยสวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาหนึ่งโคมนะครับเนาะเป็นงัวเลี้ยง
ครับ
ลูกเป็นลูกซ้าย
ตัวผู้
มีประวัติบ่ครับลูกเขานะ
ลูกซีวายครับ
เอกสารยังเหลืออยู่บ่ครับห้อย
อยู่ครับ
ยังอยู่มาเบิ่งแม่เขาน้ำกันครับมา แม่เขานี่ไล่เขาพุ่นนะห้อย ผ่านลูกจากตัวแล้วครับ
ลูกสองตัวครับ
สองตัวนะครับจะขาดน้ำเลี้ยงในลูกที่นมเนาะ ตอนนี้ว่างอยู่นะครับเนาะ ความสูงเท่าไหร่ครับ
145
ครับ145กับคออยากดังหน่อยนึงดาวกระจายอยู่คอหน่อยนึงครับเพราะซีเรียสนะครับห้อยเนาะ
ครับ
เท่าไหร่ครับว่าไว้
55ครับ
55เป็นราคาล้มส่งนะครับ ผู้ใหญ่เนี่ยมาจากไหนครับ
มาจากบำเหน็จนรงค์ครับ
เบอร์ติดต่อนะครับ
065
ครับ
330 0325
ผู้ใหญ่หลุย
ครับ
พี่น้องยังได้งวไปเลี้ยงไปโทรหาผู้ใหญ่นะครับเด้อรับประกันทุกอย่างนะผู้ใหญ่เนาะ
ครับรับประกันตำหนิทุกอย่างขาตกขาถอน
ครับ ครับนมเราดีนะครับนี่เบิ่งแล้วเนี่ยนมดี พูดละลูกเราก็หล่ออยู่แล้วเนี่ยไหม มันหมานนะผู้ใหญ่เด้อ ขอบคุณหลายๆครับ
ขายด้วยไปโฆษณาหมอจะตัวที่ได้ขาย
ห้อยจ้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ได้งัวสาวมาหนึ่งสาวด้วยนี่ไหม
สาวท้องครับท้องแรกครับ
อ๋อผสมแล้วบ่ครับ
ครับ3 เดือนกว่าแล้วครับนมลงแล้วครับ
ผสมผู้ใดเราให้จ้อย
เป็นโค้มโตครับโค้มโตพอโค้มฝูง
พูดถึงหน่วยการเราใช้ได้เนาะ
ครับ
หน่วยการผิวพรรณ
งัวเลี้ยงครับ
เป็นงัวเลี้ยงเด้อครับนะ ครับ
หางล่าง
ที่ว่า 140เพิ่นบ่ห่าง
ครับครับสูสีพุ่นแล้วครับความสูง
เนาะ ห่างก็ห่างดี
ครับหางล่างดีนมมีติ่งน้อยหนึ่งครับ
นมก็
ติ่งน้อย
นิดหนึ่งแต่ว่าก็บ่ได้ซีเรียสดอกติงนะครับเนาะ
ปัญหาหรอกครับ
ครับเล็บดีเนาะให้จอยเนาะ
ครับดีครับงัว
เป็นได้หน้าสวยบ่
เลี้ยงลามได้ครับได้จูงได้ลามได้ครับ
หน้าก็สวยแล้วล่ะเนาะ เท่าไหร่ครับว่าไว้
ว่าไป7,500ครับ ครับผม
2750ต่อรองในเนาะให้จอยเนาะ
ครับจะลองได้นิดหน่อย
คันบ่ไกลอะไรก็ไปส่งให้ได้อยู่ดอกเด้อ
ครับส่งให้ได้ครับ
เบอร์ติดต่อครับ
093
ครับ
428 2030ครับ
ห้อยจอยเลยครับเด้อนะครับพี่น้องถ้าวันธรรมดาวันพุธบ่สะดวกเนาะตลาดแห่งนี้เพิ่นเปิด20,000ห้อยจอยเนาะ
ครับผม ครับผม
วันพุธกับวันเสาร์
ครับ
ก็สามารถมาเลือกเบิ่งได้เด้อวันเสาร์ครับ
ครับ
วันเสาร์ของก็เข้าหลายอยู่เด้อครับตลาดนี้ก็ได้เนาะห้อยจอยเนาะ
ครับผม
มีให้เลือกให้หาอยู่เด้อครับ มาเบิ่งเครื่องน้ำกันมาห้อยจอย เครื่องดำหมดแล้วไหนครับ
ครับ ไว้ปูครับ
เครื่องเป็นขวยปูอย่างเพิ่นว่าล่ะเนาะ
ไว้ปูออกลูกง่าย
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่านะ
หางเลิกดีครับอีก
หางเลิกเดีย
3-4 เดือนข้างหน้าไปอีกมันตินาตันก็นี่ครับออกลูกท้องไงครับ
แม่น ตอนนี้หญ้าก็กำลังงามอ่ะเนาะ
หรือว่าท้องมาครับ
ท้องมา
แต่นอกจับดีครับ
ครับ
เขาเพิ่นอาตีนเฮ็ดบ่เนียนตอนน้อยๆครับข้างหนึงขึ้นข้างหนึงบ่ขึ้น
<laughs> ครับ
เฮ็ดเขาบ่เนียน
ไอ้ได้กี้บ่นั่นเนาะ
บ่เขาใส่ยามั้งครับคุณหมอครับ
เตี้ย บ่ได้กี้ติแล้วนะ
ครับเขาอาจใส่ยาไฟครับ
คันกี้นี่บ่มีน่ามีปัญหาเนาะ
ครับตะกี้มีปัญหา
อาจสิใส่ยาป้ายจะน้อยไปเตี้ย
ครับผม
มันมาเด้อให้จอยเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องก็โทรหาให้จอยแล้วครับ เสียลืมครับ
ครับผม
หวัดดียามมื้อเช้าครับผม
สวัสดีสวัสดี
มื้อนี้ได้งัวมา1รถ6ล้อเนาะ มื้อนี้ที่เป็นมันเนาะครับหลายแม่นบ่นะ
ครับ
หูยาวได้มาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งบ่
ลูกกระทบ มาได้มีจักตัวเลยมื้อนี้
หูยาว
มีแต่ หัวล้นกับไทยไง
ราคาเด้หน่อยครับเสีย
เนี่ย
ราคาเด้ว่าจังไดเนี่ย
ค่ากะบ่แพงหรอกครับ
เอานี่ก้อนหัวสาวเนี่ยสาว
เอาอีหัวล้นน่ะ
ครับหัวโล้น
หัวล้นก็26,000
หนังเขานี่
26,000ท้อง2 เดือน3 เดือนบ่ได้ทับได้3 เดือน
สองตัวที่ท้องบ่ร่อนบ่ครับ
บ่อีล้นบ่ทันทับเด้อ
ล้นเป็นหัวสาว หนังเขานี่ท้องอย่างเดือนนะครับ
3 เดือนทับตัวดอกคมตัว
3 เดือน ทับขมตัวไอ้นางนี่ได้นางดังๆน่ะ
ดังๆนี่หัวเนี่ยหรอกครับ
เท่าไหร่ครับเนื้อตัวไหนว่าไว้
17,000
17,000ต่อรองได้เด้อครับเพื่อพี่น้องอย่าเอาไปใส่ธุระปะปังอันนี้ได้เห็นได้ท้ายนะครับหนังขาว
นี่ตัวนี้หัวสาว
ขึ้นแล้วบ่ครับ
เป็นสัตว์แล้วรอบนึงแล้ว
เจ้ายังไม่ผสมให้เขาตีครับ
ยัง
เท่าไหร่เสียลืม
ว่าไป20,000ละค่าเนี่ยละ
20,000ครับอันนี้ได้อีนางไงนี่ได้ครับนางขาวเนี่ย
ตัวนี้ทับแล้วผสมหลอด
ผสมหลอดผสมผู้ใดครับ
ผสมตัวใดเลยฮะว่าเดี๋ยว
บ่ได้ผสมเจ้าแบงค์ชาติให้เตี่ย
ว่าผสมมาผู้เอาใบทับเอาอันนั้นมาด้วย
อ๋อ
อันเนียบๆมาด้วย อันไหน
อ๋อ
มันก็ตีแมงวันอยู่น่ะ
โอ้เรานอนไปปลูกล้ออย่างเนาะ
เออนั่นแหละ โอ้มันเรานอนมาได้เสีย
เด็กน้อยเนาะเด็กน้อย
เฮ้ยโกเด้งมาเลยโกเด้งเนาะ
โอ้ผสมโกเด้ง
ครับโกเด้งไว้แล้วน่ะเออ
ได้อย่างเดือนแล้วครับเสียเหลือม
เออ
ได้เดือนแล้ว66 เอียงนะ
วันที่8
พฤษภา
พฤษภาเพิ่งทับแล้วน่ะ
เพิ่งทับได้ประมาณรอบนึง
รอบนึง
ล้อรุ่นอันต่อไปบักหล่าแดงตัวนี้
แดงว่าคุณ
เอาไปขุน เท่าไหร่ครับเสีย
17,500
เอาหนังเขาใหญ่ตัวสุดท้าย
29,000
อันนี้งัวทองบ่ครับ
โอ้โหกันตัวนี้หนาท้องมันเป็นแม่ลูกกันนั่นน่ะ
29,000 นี่จะเปิดเป็นเนื้อหรือเป็นเลี้ยงครับ
โอ้ยราคาก็สูสีเนี่ยแหละครับ
ดูสีเนาะ แม่นที่เลี้ยงกันแล้วก็เปิดเป็นเนื้อ
ราคาก็ต่อรองได้เนาะ
ครับ เพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงนะครับได้นี่หัวเลี้ยงของเราก็มีหลายตัวอยู่นี่แหละเนาะเสียเนาะ
ราคาที่บอกมานี่ต่อรองกันได้เยอะเลย
ครับ หรืออยากเบิ่งของจริงก็ค่อยไปหาเราอยู่บ้านครับ
ครับครับ
เสียเหลือมหางวหูยาวไว้แน่สิก็ได้ครับโทรบอกเราแล้วเราที่เน้นสายหูแล้วเสียเหลือมครับ
แม่นแม่นผมมักงัวหู
หรืออยากได้พ่อพันธุ์น้ำเชื่อเจ้าแบงค์ชาติก็ติดต่อเราได้เด้อครับเพื่อผู้ใดเป็นหมอผสมมันเนาะ
เมื่อวานนี่หมอบางคนก็เข้าไปเอาเด้อ หมอบางคนมันหนองแสง
จากกุลุตครับเอาจากชุด
เอาชุดหนึ่ง
ลูกค้าเพิ่นสั่งเนาะ
ผสมมาได้ ครับ
เอาเสร็จลืมเบอร์ติดต่อแน่ ครับ
085 2000 129คือเก่าละครับเบอร์เก่าละครับ
เสียลืมนะครับมื้ออื่นขึ้นหนองบัวแดงบ่
ไม่เอา อื่นบ่ได้ไปหรอกว่าที่ได้เฮ็ดบ้าน
ธุระเราหลายครับช่วงนั้น พี่น้องเคยโทรหาเรา
ร้านเราจะได้ไปส่งน้ำเชี่ยคอนสารนำเด้อ
บ่ส่งพวกรถขนส่งติครับ
บ่ส่งด้วยตัวเองเพราะว่า มันพวกนี้
ไปพบปะลูกค้านำ
มันใส่ไฮโดรเจนเด้อ
อ๋อแม่นๆๆลืมไปครับลืมไป
ใส่ไฮโดรเจนมันต้องส่งรถเย็น
ครับต้องส่งด้วยตัวเองลืมไป
แม่นอยู่ส่ง
คันบ่ซั้นน้ำเชื้อเขาสิเสียเนาะสิตาย
นัดหมอไว้ได้3ชุด4ชุดก็มื้อละ 8-9,000 นี่ขึ้นไปส่ง
โอ้ ครับ
แล่นฮอดบ้านเพิ่นพุ่นละ
พี่น้องจะค่อยโทรหาเสี่ยลืมแล้วเด้อครับ มันหมานเด้อเสี่ยลืมเด้อ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ห้อยสวัสดีครับ มื้อนี้ได้ กึ่งหูเลยว่าหูครับเนี่ย
ครับงอหูอย่างน้อย
โอ้หูอยากน้อยอยากหลงโตเนาะ
ครับ
อยากหลงโตแต่ว่าหน้าเขาคือเป็นอีหยังขึ้นมาน่ะบวมขึ้นมาทั้งข้าง
อ๋อมันเป็นแต่บัดเกิด
คล้ายๆเป็นโรคอีหยังคล้ายๆเป็นไอ้
บ่เป็นโรคดอกมันเกิดมาท่าน
มัน มันคล้ายๆมันบวมอีกอะเนาะ
ครับ
ผ่าออกได้บ่ครับ
ได้ครับ
หมอว่าผ่าได้อีหลานี่หน้าด่างนะครับเนี่ยแดงแดงกับขาว สูงของเราอยู่นั่นเนาะห้อยเนาะ
ครับ
สูงอยู่ ผสมแล้ววะที่ครับ
ครับผสมได้6 เดือนเขาเนี่ยครับ
ผสมผู้ใดให้เราครับห้อยอ่ะ
ครับพอบ้านเขาเนี่ยละ
อ๋อบ้านเขา
บามั่น
ว่าเท่าไหร่ครับ
25,000ครับ
เอาไปเลี้ยงได้เนาะครับมัน
ครับเลี้ยงได้
บ่ได้มีตำหนิติขวน
ครับบ่มีมองเดียวเท่านั้นครับ
ยกเว้นว่าหน้าเขาที่เป็นไอ้นี่นะครับ เป็นแต่เกิดบ่ครับนะ
ครับติดแต่เกิด
อ๋อเป็นแต่เกิดนะครับเด้อแต่ก็บ่ได้ส่งผลอหย่างดอกเนาะครับเนาะ
ครับ บ่อันตรายอย่าง
20,000กับอีก 5,000 เบอร์ติดต่อครับ
ต้องเบิ่งต้องจับ ก็ได้ ตุ่มตาบ่ดีปานใด
พ่อเนตรบ่ครับ
ครับ
พ่อเนตร 0657215539
ครับ
เรานอนแล้วนั่นนะครับ พี่น้องสนใจค่อยโทรหาเราตามเบอร์นี้เอามาตัวเดียวนะมันนะครับเนาะ
ครับครับ
มันหมานนะครับเด้อขอบคุณ
ขาดไปเพียง200นึงอ่ะ
พ่อพง
ครับผม
ได้หัวสาวนะคุณพ่อเนาะ
หัวสาวครับ
แต่ก็ไม่อยากสูงบันได
ดีพอดีมันทับไปเรื่องหัวแต่มัน
แต่ว่าเนื้อหนังดีนะพ่อเนาะเนื้อหนัง
บามันนะ
ที่เป็นหัวบ้านๆนั่นนะครับนะ
หัวพื้นบ้านนะ
เพิ่งเข้าตลาดครั้งแรกสิครับ
ครับเสียงดังเมื่อวันน่ะ
อ๋อหากระสนเขาใส่พ่อพงก็เบื้องหน้าน้ำกันนะ
ว่างหูยหรอก
ก็ตื่นสนามซะหรอกนะครับ เบื้องแล้วก็ตื่นรถ พ่อพงถามก่อนว่าพ่อเปิดไปเท่าไหร่ดังน้อยจังนะ
17,500ครับ บ่พอ20,000
ต่อได้อีกน้อยบ่ครับ
ราคาได้อย่างน้อยนึงอยู่ ที่สร้าง500ละ
ราคาก็บ่หลายนะพ่อเนาะ
ครับบ่ว่าหลายบ่พันหลาย
พี่น้องจะได้ไปเลี้ยงอ่ะคุณพ่อเบอร์ติดต่อ
063
ครับ
589 8236
พ่อพง
ครับผม
บ้านหนองบัวขาวเด้อครับเด้อ ไปหมานเด้อคุณพ่อเด้อ ได้ขายอยู่นี่เลยครับผม เนื้อหนังดีของเราอยู่
เราให้15,500นึงขายก็ได้
โอ้เราให้โอ้
เรา200เนี่ยค้ากัน200
เราต่อหลายบาทอยู่เนาะ เรายิ้มอยู่บนหรอครับ
ตัวเขาจนว่าตรงนี้กำไรหมด
ครับ เครื่องดำนะพ่อเนาะ เครื่องดำ
ดำดีวะ
รับประกันทุกอย่างนะพ่อพงเนาะ
ครับมีอย่างดอกแข้งขามาเป็น ตรงดูข้างดี
สื่อเนาะ
ห้อยตาลครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้ยังมาเมื่อเนี่ย
ได้งัวสองตัว
เป็นงัวขุน
ครับ
เอ๊สองตัวนี้เป็นงัวหนุ่มประมาณปีกว่า
ครับปีกว่า
เอาไปธุระปะปังบ่ครับอันน่ะ
อ่ะ
เอาไปคุ้มฝูงบ่ได้หรอกเนาะ
บ่ได้ครับ
เขาบ่รอบันไดเนาะ
บ่รอปานใดขายเป็น
เอาไปขุนครับเอาไปขุน
ครับผม
ว่าจะไหนอย่างห้อยตาลราคา
35,000
35,000ตกตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับ
เป็นราคารวมส่ง
ครับถ้าใกล้ๆไปส่งอยู่
ไก่ก็คันได้ราคาก็ไปส่ง
ครับโอ้โหตัวยังใหญ่ว่ะคู่นึง
ตัวใหญ่เลยครับ
ใหญ่
โอ้งอช่วงนี้ราคาพอซื้อเนาะ
ครับผม
ห้อยตาลเนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อครับ
064
ครับ
178 7883
ห้อยตาล
ครับ
มาจากบำเหน็จอารมณ์เอ้ยมาจากภักดีชุมพล
ครับผม
ครับ
ตัวใหญ่นะ
มันบ่ด้วยกับอยู่บ่ได้มันให้ไกลกันบ่
มันจูงได้ มันจูงได้ ที่ร้อยเรียกซื้อเท่าไหร่เรียก
ซื้อ 35,000
เขาทางครับ สวยดี ส่วนเขาซะตอนนี้ก็เจ็บแล้ว 55,000ขายได้ 35,000
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ